เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคารกรุงเทพ True Corporation มหกรรมการเงิน Money Expo พัทยา การเงินธนาคาร
สวัสดีครับคุณแพนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ตลาดเอเชียเขียวสดใสนะครับในขณะที่ภาคธนาคารของประเทศไทยประกาศผลประกอบการออกมาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
อ่า ค่ะ อ่าใช่เลยค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนประกาศออกมาอาจจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ประเด็นดังกล่าวนั้นถือว่าคาดการเอาไว้แล้ว แล้วก็เริ่มคาดการเกี่ยวกับแนวโน้มของจีนที่น่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนในเช้าวันนี้ถึงแม้ว่าจะรับรู้ข่าวการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่ของจีนนะคะ ปรากฏออกมาปรับตัวลงมาอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้าไตรมาสที่สามอยู่ที่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นเติบโตเพียงแค่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นเติบโตอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเลขที่คาดการเอาไว้ในไตรมาสที่สี่ว่าจะเติบโตได้อยู่ที่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่ได้สร้างความผิดหวังให้กับนักลงทุนแต่อย่างใดค่ะ การซื้อขายยังสามารถที่จะเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกได้นะคะ หลังจากที่นักลงทุนส่วนใหญ่นั้นคาดการเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝากฝั่งจีนที่น่าจะออกมาเพื่อที่จะช่วยบรรเทาเบาบางความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ซึ่งมีการเปิดเผยในเช้าวันนี้เกี่ยวกับตัวเลขยอดค้าปลีกด้วยตลอดทั้งปีที่ผ่านมาถือว่าชะลอตัวลงนะคะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นถ้าหากว่าเรามองความพยายามของจีนในการที่จะช่วยดูแลเสถียรภาพของเศรษฐกิจนั้นก็คงจะมีออกมาอย่างต่อเนื่องหนึ่งในนั้นก็คือวันนี้มีการดูแลเรื่องของสภาพคล่องในระบบค่ะอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบอีก ห้าจุดห้า หมื่นล้านหยวนนะคะเพื่อที่จะดูในเรื่องของสภาพคล่องผ่านระบบของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ดูแลด้านอัตราดอกเบี้ยด้วยดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ปัจจัยของจีนนั้นยังถือว่าเป็นปัจจัยที่นักลงทุนทั่วโลกนั้นเฝ้าจับตามองว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมในการสร้างความเชื่อมั่นการลงทุนหรือไม่ค่ะส่วนใครที่มองกลับเข้ามาในบรรยากาศการลงทุนต้องยอมรับนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมามีตลาดหุ้นหนึ่งที่ถือว่า outperform หรือว่าสามารถทำการดำเนินงานนะคะทิศทางการสร้างผลตอบแทนนั้นค่อนข้างน่าสนใจในอาเซียนนั่นก็คือตลาดหุ้นเวียดนามค่ะความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรนะคะไปพูดคุยกันจากทางด้านของคุณกิติชาญสิริสุขอาชา Head of Retail Research จาก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติชาญค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะไปมองกันที่ตลาดหุ้นเวียดนามนะคะเขาสามารถสร้างผลตอบแทนที่โดดเด่นได้ในปีที่ผ่านมาเขามีความแข็งแกร่งแล้วก็มุมมองในปีนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามนะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นขึ้นมาได้เกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าดูจากค่าเงินดองที่อ่อนตัวลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นได้ว่าเน็ตออกมาแล้วเนี่ยนะครับผลตอบแทนเนี่ยก็อยู่อยู่ประมาณบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับความน่าสนใจของตลาดเวียดนามนะอย่างที่เราทราบนะครับก็คือเวียดนามเป็นตลาดที่มีการเติบโตสูงสุดในอาเซียนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็สูงสุดในเอเชียเลยนะครับยอดขายรถยนต์ในปีที่ผ่านมานะของเวียดนามปรากฏว่าสูงสุดเป็น historical high เลยนะครับตัวเลขการผลิตของเขาเนี่ยเติบโตปีละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงมากในเอเชียนะครับแล้วก็จำนวนการซื้อขายนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าเลยนะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นได้ว่าทั้งในแง่ของตัว shopping mall ต่างก็เข้าไปในเวียดนามมากขึ้นนะครับปริมาณรถก็เพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้มีรถติดเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับถ้าเรามาย้อนดูตัวเลขเศรษฐกิจนิดหนึ่งนะครับในตลาดเวียดนามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าปี สองพันสิบห้า นะครับเราคาดการณ์ว่า จี ดี พี ของเวียดนามเนี่ยเติบโตถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงสุดในอาเซียนเลยนะครับแล้วในปีนี้นะครับปี สองพันสิบหก เนี่ยเราคาดว่า จี ดี พี ของเวียดนามจะเติบโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สูงกว่าปีที่แล้วอีกนะครับโดยการเติบโตนะครับก็จะมาผลักดันจากทางด้านของภาคธุรกิจการเงินนะครับหรือว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยที่จะมีการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยคาดว่าจะเติบโตถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วนในแง่ของการลงทุนของต่างประเทศหรือว่า foreign direct investment นะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าทางเวียดนามก็ได้เข้าไปอยู่ในตัว ที พี พี หรือว่า ทัน Pacific Partnership นะครับก็ได้ช่วยปรับในเรื่องของโครงสร้างการส่งออกให้กับเวียดนามแล้วก็การลงทุนให้กับเวียดนามได้ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเศรษฐกิจของเวียดนามน่าจะเติบโตได้ดีขึ้นนะครับในปีนี้ <coughs> นะครับเรามีการประเมินนะครับในเรื่องของตัวเป้าหมายดัชนีของตัวเวียดนามนะครับว่าปีนี้น่าจะน่าจะได้เห็นดัชนีเป้าหมายเวียดนามอยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบจุดนะครับพอดีว่าปีนี้เนี่ยตัวดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามลงมาแรงนะครับลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตอนนี้มี upside น่าสนใจมากขึ้นนะครับเกือบเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับที่จะเป็น upside ไปสู่ ราคาเป้าหมายของเราที่หกร้อยห้าสิบจุดนะครับหุ้น top pick นะฮะก็จะมีอยู่สี่ตัวอาจชื่ออาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นักแต่ว่าอาจจะต้องติดตามอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมจากตัว Navigator เวียดนามซึ่งเพิ่งออกวันนี้เลยจากทาง ซี เอ็ม บี นะครับก็จะมีหุ้นอยู่สี่ตัวนะครับก็คือตัวหุ้นบริษัทชื่อ
ค่ะ
เอฟ พี ที นะครับบริษัทต่อมาคือ วี ไอ ซี นะครับถัดมาคือ เอ็น ดับเบิลยู จี แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ พี วี เอส นะครับจะเป็นสี่หุ้น top pick ในตลาดเวียดนามที่เราแนะนำนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ เรามองไปในกลุ่มของอาเซียนส่วนใหญ่แล้วก็ต้องมีการบริหารและก็ดูแลในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทิศทางของการกำหนดค่ากลางหรือว่าอัตราอ้างอิงของสกุลเงินหยวนจีนนั้น ค่อนข้างส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนในสกุลหลักๆของโลก ซึ่งส่งผลทำให้ทิศทางของค่าเงินเยนนั้นมีการขยับแข็งค่าขึ้น แต่ว่าในเช้าวันนี้เริ่มมีการอ่อนค่าลงนะคะ เทรดกันอยู่สักประมาณ หนึ่งร้ ร้อยสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงมาช่วยทำให้ภาพรวมของการลงทุนในหุ้นกลุ่มส่งออกของญี่ปุ่นนั้นปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสค่ะในขณะที่วินาทีปัจจุบันในตลาดซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะเงินบาทนั้นก็ยังเทรดอยู่ในกรอบแคบๆเพื่อที่จะรอปัจจัยหนุนนำใหม่ๆนะคะแต่อย่างน้อยอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาถึงแม้ว่าจะค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับตัวเลขการเติบโต จี ดี พี ของจีนที่เติบโตออกมาเนี่ยต่ำที่สุดนะคะในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะแต่ว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นไม่ได้สร้างความวิตกกังวลต่อนักลงทุนแต่อย่างใดค่ะดังนั้นในวินาทีปัจจุบันอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทบ้านเรานั้นก็ไม่ได้มีความหวือหวามากสักเท่าไหร่นะคะเทรดอยู่กันอยู่ที่ สามสิบหกบาท ยี่สิบหก สตางค์ถึง สามสิบสอง สตางค์ส่วนบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะมีปัจจัยหนุนนะคะเพราะว่าตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ไม่ได้ผิดหวังแล้วก็คาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเข้ามาดังนั้น ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เทรดอยู่ในกรอบที่เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบนะคะแต่สุดท้ายแล้วปิดปรับตัวลดลงไปค่ะดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งที่นักลงทุนจับตานอกเหนือจากประเด็นของจีนแล้วก็คงจะมองในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกที่อาจจะถูกปัจจัยกดดันจากอุปทานส่วนเกินที่จะเพิ่มเข้ามาในกรณีของอิหร่านที่น่าจะส่งออกเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะพร้อมกันนี้เองนะคะสิ่งที่นักลงทุนนั้นยังจับตากันอยู่นั่นก็คือการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะจังหวะแบบนี้จะถอยหรือจะเดินหน้าต่อดีไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ข่าวใหญ่สะเทือนวงการตลาดทุนจนนักลงทุนทั่วโลกยังต้องผวา ยังอยู่ที่ดัชนีหลักทรัพย์ของจีนร่วงลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จนต้องงัดมาตรการ circuit breaker มาใช้ เพื่อให้นักลงทุนศึกษาข้อมูลการลงทุน ก่อนตัดสินใจซื้อหรือขายสินทรัพย์ในพอร์ตลงทุนตลาดหุ้นจีนค่ะ
จริงๆถ้าไม่นับรวมเรื่องที่เขาเจอตอนต้นปีนะฮะ ผมก็ยังมองว่าตลาดหุ้นจีนไม่ได้แพงมากนะนะครับเพราะว่าถ้าดูกับ พี อี เนี่ยก็อยู่ระดับประมาณ สิบสอง สิบสาม เท่าไม่ได้ถือว่าแพงแต่ถ้าเราไปดูการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก การชะลอตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจแต่มันเกิดขึ้นจากการชะลอตัวที่เกิดขึ้นจากการปรับโครงสร้างของจีนจีนพยายามจะปรับโครงสร้างของตัวเองจากภาคอุตสาหกรรมเป็นหลัก กับภาคการลงทุนของภาครัฐเป็นหลักให้เปลี่ยนมาเป็นภาคบริการกับภาคการบริโภคของภาคประชาชน ซึ่งการเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจจีนจะโตอย่างยั่งยืน
ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนักวิเคราะห์ให้อดทนรอให้พ้นช่วงน่าตื่นเต้นในช่วงไตรมาสที่หนึ่งไปก่อน มองหาสินทรัพย์ที่ราคาพอจับต้องได้ เน้นหุ้นกลุ่มบริโภค ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเด่นที่จีนเร่งส่งเสริมในขณะนี้
คิดว่าผ่านไตรมาสที่หนึ่งไปเนี่ยเข้าสู่ไตรมาสที่สองเนี่ยสถานการณ์ของเศรษฐกิจจีนนะครับสถานการณ์ของตลาดหุ้นจีนน่าจะดีขึ้นเราเห็นหุ้นจีนลงมาอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าคนจีนจะจนลงในจีนเนี่ยหุ้นเป็นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์อเมริกาของคนจีนเพราะฉะนั้นคนจีนมีสินทรัพย์ร้อยบาทหุ้นแค่บาทเดียวเพราะฉะนั้นต่อให้หุ้นลงมาเยอะเนี่ยก็ไม่ได้มีผลกระทบกับประชาชนหรือเวลของคนจีนเท่าไหร่
แต่คำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนในช่วงเวลานี้ นักวิเคราะห์ยังให้กระจายความเสี่ยงไปในหลาย ๆ ตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลก อย่างไรก็ตามการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนในไทยหรือต่างประเทศ มีเครื่องมือที่ย่อโลกการลงทุนอยู่ในมือ เทรดเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ แต่อย่างน้อยก็ควรศึกษาข้อมูลและพิจารณาความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะคะ
แน่นอนค่ะ หลายๆคนนั้นอยากจะได้โอกาสและก็ทิศทางนะคะสำหรับสินทรัพย์ต่างๆที่น่าจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สวยงามหรือว่าสร้างกำไรให้กับพอร์ตของท่านได้นะคะเดี๋ยวรายการของเราจะนำมาฝากกันด้วยค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะเราจะไปติดตามกันต่อนะคะเรื่องราวของการพิมพ์ธนบัตรใน เอ ซี Tips ค่ะ
กว่าธนบัตรจะส่งถึงมือประชาชนนะคะ ใช้เวลาอย่างต่ำถึง หนึ่ง ปีครึ่งด้วยกันค่ะ เพราะว่าต้องผ่านกรรมวิธีขั้นตอนการผลิตที่แสนจะพิถีพิถัน แถมยังมีต้นทุนสูงอีกด้วยค่ะ ขั้นแรกค่ะ ต้องนำแบบธนบัตรเสนอต่อคณะกรรมการสายออกบัตรธนาคารและธนาคารแห่งประเทศไทย จากนั้นนำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ด้านการผลิตก็ใช้เวลาและขั้นตอนไม่ต่างกันค่ะ ตั้งแต่การสร้างลวดลายสีพื้นใช้เวลาอย่างน้อย สอง เดือน งานแกะแม่พิมพ์ภาพประธานต้องใช้เวลานานถึง หกถึงเจ็ด เดือน จากนั้นทดลองพิมพ์เพื่อความถูกต้องอีก สอง เดือนค่ะ การกระจายธนบัตรสู่มือประชาชนนะคะ จะเริ่มต้นที่แบงก์ชาติค่ะ มีการดำเนินการผ่านศูนย์จัดการธนบัตรทั้ง สิบ แห่งทั่วประเทศ จากนั้นก็จะมีธนาคารพาณิชย์รับธนบัตรไปอีกต่อหนึ่งค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนถึงแม้ว่าจะออกมาค่อนข้างน่าผิดหวังนะคะแต่ว่าไม่ได้สร้างความผันผวนในตลาดการลงทุนแต่อย่างใดค่ะดังนั้นราคาทองคำล่าสุดเนี่ยนะคะก็ไม่ได้หวือหวานะคะลงมาเคลื่อนไหวอยู่สักประมาณ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด เหรียญหลังจากเมื่อวานนี้สามารถที่จะเคลื่อนไหวเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าสิบ เหรียญได้ค่ะ
ถือว่าเป็นเสน่ห์ของการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
เพราะว่าการลงทุนก็จะมีทั้งขึ้นแล้วก็มีทั้งลงตลาดหุ้นขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา เพราะฉะนั้นจริงๆมันมีโอกาสซ่อนอยู่นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าจับจังหวะให้ดีเท่านั้นเองนะคะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ